สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับ <laughs> มาพอกับผมคือเก่าสำหรับ HONGFEI-สาระเรื่องพืชนะ EP นี้นะครับผมจะมาเบิงผ้าพี่น้องไปเบิงนะครับพืชของฝรั่งนะ <laughs> บ้านผมเอิ้นแต่พืชฝรั่งนะครับต้นไม้ฝรั่งเนาะมันต้นอีหยังนะครับพาพี่น้องผมจะพาไปเบิงนะพาพี่น้องไปเบิงกันนะครับก็จะเอิ้นแต่ต้นฝรั่งนะครับไปเบิงกันเลยว่านะครับ ที่แท้จริงแล้วนะครับต้นนี้มันเป็นอย่างไรลักษณะอย่างไรอยู่ข้างหลังผมเองนะครับผมพาพี่น้องไปเบิงนะครับไปเบิงกันเลยครับ
ครับต้นนี้นะครับขอพูดเป็นภาษาไทยนะต้นนี้มีชื่อเรียกว่านะครับต้นดอกแคฝรั่งนะ <laughs> ดอกแคฝรั่งนะพี่น้องคงจะเคยได้เห็นนะครับตามหมู่บ้านนะบางท่านก็มาปลูกไว้ตามหมู่บ้านตามประดับตามหมู่บ้านนะจะออกในช่วงนะหน้าหนาวนะครับต้นเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนี้แหละครับมันจะออกดอกช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ส่วนแคฝรั่งนะครับจัดเป็นพืชในวงถั่วเนาะจะอยู่ในวงถั่วนะครับที่มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมนะอยู่ในเขตร้อนของอเมริกากลางนะ บริเวณประเทศเม็กซิโกนะ คอสตาริกาโคลัมเบียและ อีกหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยนะครับอันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่นำเข้ามาปลูกนะครับไม่ได้เกิดอยู่ไม่มีถิ่นกำเนิด อยู่ในประเทศไทยนะต่อมาจึงได้มีการแพร่นะครับกระจายพันธุ์ไปยังเขตร้อนต่างๆทั่วโลกเลยนะครับสำหรับในประเทศไทยเพิ่งมี การนำแคฝรั่งเข้ามาปลูกนะเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเป็นการนำเข้ามาปลูกเพื่อใช้เป็นไม้ดอกไม้ประดับทั้งนั้นนะครับประเทศไทยของเรา นะนำเข้ามาปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับนะครับส่วนนะสรรพคุณทางยารักษาโรคนะครับอันนี้ไว้ EP หลังนะอันนี้นะครับลักษณะลำต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลำต้นต้นแคฝรั่ง มีเยอะนะครับบางพื้นที่ก็ไม่มีนะครับบางพื้นที่ก็จะมีเยอะนะ มีเยอะด้วยนะครับบางพื้นที่เนาะ ประโยชน์และสรรพคุณนะครับของแคฝรั่งนะรักษาโรคผิวหนังได้นะครับแก้อาการคันทางผิวหนังนะใช้ใส่แผลสดใช้ลดอาการปวดท้องแก้อาการอักเสบของแผลนะหรือแก้อาการ ทางตาได้นะครับ ในประเทศไทยของเรานะแคฝรั่งถูกนำมาปลูกในฐานะไม้ดอกไม้ประดับนะเนื่องจากแคฝรั่งจะออกดอกหลังผลัดใบนะจึงทำให้เห็นดอกที่เป็นสีขาวสีชมพูพลั่งนะครับ บางสายพันธุ์ก็สีขาวนะครับสายพันธุ์นี้จะสีขาวนะอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็จะสีชมพูนะ นี่เลยนะครับสีชมพูแบบนี้สวยงามมากเลยนะครับ และนะครับส่วนในต่างประเทศนั้นนะในอเมริกากลางนะจะนิยมปลูกแคฝรั่งเป็น พี่เลี้ยงต้นโกโก้นะครับพี่น้องเข้าใจไหมคำว่าพี่เลี้ยงต้นโกโก้ปลูก ข้างต้นโกโก้นะ เพราะว่านะครับพืชตระกูลนะครับแคฝรั่งนี่แหละครับ เนื่องจากแคฝรั่งนะเป็นพืชตระกูลถั่วสามารถเปลี่ยนอากาศเป็นปุ๋ยไนโตรเจนได้นะให้ดินจึงทำให้พืชที่ปลูกเจริญเติบโตอีกทั้งยังช่วยบังแดดบังลมรักษาความชุ่มชื้นของดินได้นะป้องกันโรคและแมลงได้อีกด้วยนะครับส่วนในแอฟริกาก็มีการนะครับนำมาปลูกแคฝรั่งเหมือนกันนะนำแคฝรั่งนะครับมาปลูกนะ ยกให้นะครับเป็นพืชบำรุงดินในฟาร์มเกษตรในสวนของพวกเขาและฟาร์มของพวกเขานะครับ นอกจากนี้นะยังมีการนำสารสกัดจากใบของต้นแคฝรั่งนี่แหละครับฝักเมล็ดและรากนะใช้เป็นยาเบื่อหนูอีกนะอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับอันนี้ ต่างประเทศเขาบางประเทศเขาทำกันนะครับเปลือกลำต้นแคฝรั่งและใบแคฝรั่งนำมาสกัดใช้เป็นยากำจัดแมลงศัตรูพืชได้อีกนะครับ มาดูนะครับรูปแบบและขนาดวิธีใช้นะในทางยานะครับสรรพคุณทางยาอันนี้ผมก็นะครับข้อมูลมาก็ไม่รู้ว่าจะถูกต้องหรือไม่ถูกอันนี้พี่น้องค่อยไปศึกษาอีกทีนะครับก่อนจะมาทำเป็นยากินจริงๆนะครับ ขั้นแรกนะเราใช้แก้อาการปวดท้องนะโดยนำรากแคฝรั่งมาต้มกับน้ำดื่มประมาณ1กำมือนะครับ นำรากของเขามาต้มน้ำดื่มประมาณ1กำมือนะครับใครที่มีอาการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องนะใช้ใส่แผลสดนะครับแก้อาการอักเสบได้เช่นกันนะโดยนำใบแคฝรั่งนี่แหละครับมาบดจนละเอียดหรือคั้นเอาแต่น้ำนะราดหรือทาบริเวณที่เป็นแผลนะใช้แก้อาการทางตานะครับโดยนำใบแคฝรั่งมาตากแห้งและใช้ชงเป็นชาดื่มในตอนเช้า 1-2 สัปดาห์นะอันนี้ก็จะช่วยแก้อาการตาแห้งได้เช่นกันนะครับในต่างประเทศนะใช้แก้อาการคันจากเชื้อแบคทีเรีย ชนิดหนึ่งได้นะหรือเชื้อโปรโตซัวนะครับโดยนำเปลือกและใบมาตำทาหรือพอกบริเวณที่เป็นนะครับหรือใช้ส่วนเปลือกต้นแคฝรั่งนี่แหละครับขูดเอาแต่เนื้อสกัดเป็นน้ำยางทาบริเวณที่เป็นนะหรือนะครับจะนำมาใส่แผลสดก็ได้เลยนะครับให้แผลหายเร็วได้เช่นกันนะครับอันนี้สามารถทำให้แผลหายเร็วได้เช่นกันนะครับ และรวมถึงอาการอักเสบเช่นกันนะครับส่วนในประเทศที่ฟิลิปปินส์นะมีการใช้ใบแคฝรั่งมาใส่แผลนะเพื่อให้แผลหายเร็วขึ้นนะและแก้อาการคันอักเสบของแผลอีกทั้งยังมีการนำใบมาชงเป็นชาดื่มได้เช่นกันนะครับ ส่วนการที่เรานะครับจะขยายพันธุ์ของแคฝรั่งนี้นะแคฝรั่งสามารถขยายพันธุ์ได้โดยใช้วิธีนะครับวิธีการอย่างนี้เลยนะครับใช้เมล็ดและการปักชำโดยมีวิธีการดังนี้นะครับปักชำก็ได้นะใช้เมล็ดก็ได้นะวิธีการนะครับเริ่มจากการนะครับคัดเมล็ดแคฝรั่งที่นำมาเพาะนะต้องควรเลือกเมล็ดจากผลแก่ที่สุดเลยนะครับเราควรเลือกเมล็ดที่นะ เต่งตึงนะครับจากผลแก่นะ มานะครับจะทำให้มันงอกได้เช่นกันนะครับถ้าเลือกเมล็ดไม่ดีนะครับมันอาจจะไม่งอกนะส่วนเรานะครับจะไปปลูกนะให้นำเมล็ดมาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะแล้วนำลงโถเพาะนะหรือแปลงเพาะก็ได้นะเพราะหลังจากนั้นนะเมล็ดจะเริ่มงอกภายใน 7-10 วันนะหลังจากต้นกล้าเติบโตได้ประมาณ1เดือนนะหรือมีความสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะก็สามารถนำลงไปปลูกในหลุมที่เราต้องการที่จะปลูกได้เช่นกันนะครับส่วนนะการขยายพันธุ์ด้วยการนะครับ ปักชำเนาะพี่น้องฟังดีๆนะครับปักชำเริ่มจากการตัดกิ่งแคฝอยนะครับให้เราไปตัดกิ่งแคฝอยอันนี้ผมย้ำอีกทีนะครับที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 นิ้วนะครับหรือประมาณถึง หรือ เอา กิ่งเท่านิ้วมือเราก็ได้นะครับกิ่งเท่านิ้วมือนะครับให้ตัดประมาณ1นะครับ1คืบเลยนะครับ อันนี้ผมจะพูดภาษาบ้านๆนะพี่น้องค่อยจะเข้าใจนะครับประมาณ1คืบนะแล้วไปปักชำนะครับ ลงในกระถางเลยนะครับหรือปักชำลงในหลุมเลยนะครับได้โดยตรงนะทางนี้ปักชำลงหลุม ปักชำให้แนวตรงทั้งเท่านั้นนะครับห้ามเอียงห้ามเฉียงนะครับให้ตรงนะเพราะถ้าเราปักชำเฉียงนะครับพืชมันโตขึ้นมามันก็อาจจะไม่สวยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราปักชำตรงมันก็จะขึ้นมาตรงๆสวยๆได้เลยนะครับ
ครับเป็นยังไงกันครับพี่น้องบาดนี้ <laughs> อยู่เตอร์โกกเลยผมวันนี้มันจะพาผมหักได้ย่ำไหนแล้วครับบาดนี้เนาะถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปอีกต่อไปนะครับอันนี้ผมก็ลงทุนคักลงทุนเนี่ยนะครับเพื่อจะได้ภาพงามภาพสวยๆนะครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับ